สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนแถบ ด้านบนเปลี่ยนสีแถบด้านบนไปตามแอปนะครับ อันดับแรกก็ให้โหลด2แอปนี้มาก่อนนะครับ นี่นะครับ2แอปนี้นะครับ ต้องโหลดเครื่องก่อนนะครับ ถึงจะทำได้นะครับ โหลดเสร็จก็เข้ามาตรงนี้นะครับ มาตรงนี้ แล้วก็ติดตั้งอัปเดตนะครับ กดตกลงนะครับ มันก็จะรีบูตเครื่องหนึ่งครั้ง รีบูตเสร็จแล้วก็เข้ามาแอปเดิมครับ แล้วก็ให้มาตรงนี้ครับ แล้วก็ กดติ๊กถูกนะครับ นี่ครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูกเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มากดตรงนี้ แล้วก็กดตกลงอีกรอบมันก็จะรีบูตหนึ่งครั้งนะครับ เราก็ให้มา พอรีบูตเสร็จแล้วก็ให้มาตรง นี้นะครับ แล้วก็กดตรงแอปนะครับ ก็จะมาหน้าแอปนะครับ สังเกตดูนะครับ มามันก็จะเปลี่ยนสีเลยนะครับ ก็ใช้ได้มันก็จะเปลี่ยนสีตามข้างบนนี้เลยนะครับ ก็จะลองให้ดูนะครับ แล้วก็ YouTube ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วยกันนะครับ Messenger บ้างนะครับ นี่เปลี่ยนนะครับ สีฟ้านะครับ เอ้ย ลายนะครับ ลาย นี่ครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเลยนะครับ ด้วยกันนะครับข้างบน ก็มีแค่นี้นะครับ สงสัยหรืองงอะไรไม่เข้าใจก็เมนไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับ เราจะมาตอบนะครับ เครื่องที่ผมใช้ ทำนี่ก็คือ Lava Pro 4.5 นะครับ ขอบคุณครับ